วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
เออโยหายสวัสดีทุกท่านด้วยผมเป็นใครชื่อแชร์ครับผมพี่เอาผลไปแลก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  แลกครับไม่ได้แลกไม่ได้แลกไม่ได้แลกไม่ได้ฟินิกทำไงฟินิกทำไงฟินิกทำไง
รู้แพ้
ใช้ Robux ซื้อใช้ Robux ซื้อใช้ Robux ซื้อ
ไม่มีใครก็
วิธีการเข้า dungeon นะครับฟังอีกรอบนะครับวิธีไม่ใช่ dungeon วิธีฆ่าคาตาคุรินะครับผมวิธีการ
จะ
summon มันก็คือฆ่าห้าร้อยตัวนะครับในเกาะนี้นะครับวิธีการดูว่าเราได้กี่ตัวแล้วก็มาที่ตรงนี้แล้วก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้ นะครับ นี่มันก็จะบอกว่าเราต้องการอีกสองตัวเนี่ยประตูถึงจะเปิดนะครับ portal ถึงจะเปิดไอประตูเนี่ยจะเปิดข้างหลังนี้
ฟีนิกซ์เปลี่ยนสีสวยมากมากศูนย์
รอก่อน รอก่อนรอก่อน เข้ามาเข้ามานี่นี่เห็นปะมันจะเป็นกระจกรอเข้าไปเลย เนี่ยเป็นกระจกบานเบลอเลยรอเข้าไปวู้ฮู้ ว้าวแล้วก็มาแล้วตีเลย คาตาคุริ นะครับผม เนี่ยวิธีการตีคาตาคุริ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โหแม่งต้องใช้นี่ยับยั้งมันวะเดี๋ยวมันจะ เฮ้ยมัน combo เก่งกว่าคนจริงเหรอวะครั้งที่แล้วผมก็ตีไปแล้วนะคาตาคุริในไอดีผม คาตาคุริคาตาคุริ คาตาคุริ นี่ไง บอกเลยว่ามองไม่เห็นหาเลยเลยครับ มีแต่คนอยากจะนัว
เล่นแมปผีกับพี่คุชะอีกหน่อยครับ
ขอบคุณด้วยครับเล่นครับผม เออมึงโดนแน่คาตาคุริ ว้า แหลก
พี่ผมโทเรตเกลียดพวกใช้สคริปต์เลย
เออไอพวกใช้สคริปต์มึงโดนแบนแน่กูจะไปฟ้อง กูจะแจ้งกูจะแจ้งมึงโดนแน่โอ้โหแล้วมันไปอยู่ข้างบนวะนะ โดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่คาตาคุริคาตาคุริโดนกู skill มั่วเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะจับมันอยู่ไหนวะ ไม่มึงจะจับพระกันเองทำไมล่ะ ไหนวะคาตาคุริมึงอยู่ไหน คาตาคุริวู้ นี่ไงไม่รู้ว่าต่อยคนหรือเปล่าไม่รู้ต่อยไปก่อน มึงอ่านโมจิมา part สามไม่ใช่ part สองเออโมจิตื่นอะมันมา part สามไม่ใช่ part สอง มึงอ่าน <laughs> แชทกูก็เดือดเหมือนกันนะได้ทำไปเล่นไป เฮ้ยทำไมโมจิมัน combo โหดจังวะ โมจิมา part สามนะครับไม่ใช่ part สองนะครับประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งเผื่อคนเข้าใจผิดนะครับ part สองมีฟินิกตื่นนะครับผม ฟินิกตื่นนะเออไม่มีนะมีแค่ฟินิกมีฟินิกตื่นเดียว โดนมึงโดนมึงโดนแน่มึงโดนแน่ ไปไหนแล้ววะ มองก็ไม่ค่อยจะเห็น น้องน้องไม่ได้ซื้อ game pass เพิ่ม rate drop ด้วย ไม่รู้ว่าน้องใหญ่นี่หรือเปล่า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณโดนเด็กครับ มึงตายแน่ มึงโดนแน่ damage ไม่ขึ้นเลยฮัลโหล ไปไหนวะ damage ไม่ขึ้นเลย ทำไม damage ผมไม่ขึ้นเลยนั่นนั้นนี่ไงต่อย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  damage ผมไม่ขึ้นน่ะ เฮ้ย damage ผมขึ้นละ drop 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 เออนัวกันแหละพระนั่น โอ้โห ไม่ได้หาอะไรเลยกูเลยยังชอบเลยถ้าคนโชคดีก็จะได้นะแต่ผมไม่ได้โอเคครับแล้วมันก็จะบอกว่า ให้เรานั้นไปฆ่ามาอีกห้าร้อยตัวเพิ่งจะเปิด portal อีกรอบหนึ่งไหนใครได้ trident ใครได้ trident ไหนใครได้อะไรเอาฮาคิออกด้วยเอาฮาคิเอาฮาคิออก นี่ trident โอ้โหโคตรง่อยเลยอะ อะไรอะ เอาไหวซะแล้วใครตีตีให้ผมหน่อยตีตีตีปกติผมดูหน่อยครับผมอยากเห็นวะ โอ้ย trident โง่ เอาจริงๆนะครับคือผ้าคลุมมันแม่งดีมากนะครับใครที่ได้ก็นั่นแหละดีสุดๆเลยบอกเลยผ้าคลุมแม่งดีจัดมึงง่อยมากนี่นี่มีคนได้ครบเลยนี่ผ้าคลุมคาทาคุรินะครับเพิ่ม damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลปีศาจแล้วก็ดาบด้วยนะครับเพิ่มฮาคินะครับฮาคิเอ่อเขาเรียกฮาคิสังเกตนะครับผมแบบ dodge ได้นะครับเพิ่มมาอีกประมาณสองครั้ง นะครับแล้วก็จะเพิ่ม ระยะการใช้ฮาคิสังเกตไปอีกสิบเท่านะครับไม่รู้ว่ามันคูณสิบอะแต่น่าจะสิบเท่าอะคือมันไกลอยู่เหมือนกัน